เธอฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแค่คำบอกลาไม่ต้องบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอเพราะอะไรก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน วิธีการที่ไม่บอกคือแต่ว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากจะอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแค่คำบอกลาไม่ต้องบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแค่คำบอกลาไม่ต้องบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับเธอ สนุกไหม สนุกไหมคะทุกคน ด้านหลังได้ยินไหม ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะเหมือนเดิม
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึงมาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน
อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งนี้มันล้นจนเกินสุด อารมณ์มันลึกจะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุดใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คนเยอะอีกแล้วอ่ะ มาฟังเพลงแรกเลยละกัน ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ร้องไม่ได้ก็โบกมือก็ได้ค่ะ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร เมื่อเธอ เลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงจึงปวดร้าวเจียนตาย ปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมไม่สั่ง ตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไป ดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
น่ารักมากเลย ทะเลอยู่ตรงไหนอะคะนู่นเหรออ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเสร็จไปเล่นทะเล <laughs> ก็ วันนี้ มีมาให้ฟังอีก หลายเพลงเลยนะคะก็ <laughs> ก็ เพลงต่อไป นี่ วันก่อนหนูไปฝึกพูดเข้าเพลงมาเดี๋ยวพูดให้ฟัง คือว่าตอนนี้เดือนกุมภาใช่ป่ะ เออแล้วก็แบบว่ามีใครอยากย้อนเวลาไหม ไม่ไม่มีใครตอบเลยอ่ะเขินอะ ย้อนไปเดือนธันวาแล้วกัน เดาออกไหมเพลงอะไร คนที่ตอบนี่น่ารักมากเลย
Standing in front of you saying I'm sorry for that.
ค่ะ
And I go back to December all the times. Turns out real mean nothing but missing you, wishing I realized what I had with you and I. I go back to December, turn around, make it alright. I go back to December all the time.
สาธุค่ะ โอเคเพลงต่อไป เพลงปอมเปอีค่ะก็ สนุกเหมือนกันมั้งลองฟังดูค่ะ
I was left to my own devices. Your presence as the dust settled around us. The walls kept tumbling down in the city we love. Clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before?
I wonder be an optimist about this. I wonder be an optimist about this. We were tired of and lost and all over us.